สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ เด็กตาดำๆกว่าวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บวุฒิมสามยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเอาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อม
เป็นหยังสิให้นี่ ม่วนติ
ี
ม่วนบ่
เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงพ่อหัวหน้าวงหรือเผาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังหัน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ กับงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับ ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ศิลปินหมอลำจากคณะหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
บนเวทีนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ฝากผลงานการแสดง แล้วก็ต้องบอกพี่น้องกันว่าเอบัตช่วงนี้เป็นช่วงที่หมอลำกำลังจะเตรียมเปิดฤดูกาลกันแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวงที่มีกระแสแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวงที่อ่าถือว่าเคลื่อนไหวกับโซเชียล
ครับ แม่นละครับ แต่ที่สำคัญครับเป็นอีกหนึ่งวงที่ร่วมสืบสานศิลปะหมอลำเพลินให้คงอยู่กับคู่พี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวไทยอยู่ในตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมกับศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ฝากผลงานการแสดง แล้วก็พบปะพูดคุยกับท่านผู้มีเกียรติในสำหรับวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับผมตัวแทนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ฝากน้ำเลยนะครับเด้อมืออื่นนะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่สนามกีฬาบ้านแพงครับผมมืออื่นเด้อพี่น้องครับจังได้จะฝากไปในเด้อแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ของวัดศิวดลน้ำกันแล้วกันครับกำลังจะถ่าย เอ็ม วี นะครับกับผลงานเพลงกลั้นน้ำตาออกมาเตยครับผม
สวัสดีค่ะ น้องชมพู่เต้ยเสดิร์ดค่ะ หรือว่าน้องชมพู่สาวน้อยเต้ยเสดิร์ดค่ะอ่าขอฝากกันแล้วกันค่ะ ฝากซิงเกิลนะคะผัวป๋ากะงามโลดค่ะ ภายใต้แบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะทีมงานสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ด้วยค่ะ มื้ออื่นค่ะ อย่าลืมค่ะ พรุ่งนี้เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มีทั้งรถแห่สาวน้อยหน่วยหนึ่งหน่วยสองนะคะแล้วก็สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ รับรองว่ามั่นมวนแล้วก็เสดิร์ดแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเนาะหล้าก็ขอฝากผลงานเพลงพ่อโจแหน่เด้อจ้าเด้อเพราะว่าพ่อโจมื้อนี้มาบ่ได้จ้าบ่สำบายหล้าแล้วก็ทีมงานมาแทนพ่อโจจ้ามื้อนี้ขอฝากผลงานเพลงฮักสาวคาวแม่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเนี่ยค่ะฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่เด้อจ้าเด้อ
ค่ะนอกจากผลงานเพลงของพ่อโจแล้วน้องอุ๋งอิ๋งมีผลงานเพลงใหม่ๆฝากแฟนๆไหมคะ
ก็ผลงานเพลงหล้าก็เพิ่งปล่อยไปที่แล้วกับผลงานเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านจ้า
ครับ
ก็หล้าขอฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หล้าแหน่เด้อจ้าเด้อ
ครับขอบคุณมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ต้องบอกว่ามาแบบโอ้โหศิลปินมากหน้าหลายตาหลายท่าน
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเองก็มีซิงเกิลเพลงให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมและกับพี่โจหรือว่าบอสโจของเราเนี่ยตอนนี้ก็เตรียมที่จะเปิดฤดูกาลแต่ว่าวันนี้ไม่สบายไม่สามารถเดินทางมาได้นะก็เลยส่งทีมศิลปินมาร่วมในงานแถลงข่าวการจัดงานครบรอบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นในสำหรับวันนี้กันด้วยนะฮะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของการเปิดฤดูกาลของทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคงจะเป็นวงแรกๆที่เปิดก่อนเพื่อนใช่ไหมครับพี่แม็กคะ
แม่นครับมื้ออื่นนี่สิเป็นหน้าที่ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เจาะคิวอีตามเข้าวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ นี้เขาก็สิได้ง่ายเกินบางหมอลำครูสารคามมีสิเปิดก่อนโมหลังจากนั้นเรา
ค่ะ